ความอดทนอันเป็นตบะอย่างยิ่งนั้น คือความอดกลั้นต่ออารมณ์อันยั่วยวนให้โลภโกรธหลง ท่านผู้รู้ทั้งหลายกล่าวสรรเสริญพระนิพพานว่าเป็นบรมธรรม ผู้ที่ยังเบียดเบียนผู้อื่นอยู่ไม่สมควรเป็นบรรพชิตหรือสมณะ 2. การไม่ทำบาปทั้งปวง 1. การสร้างกุศลให้พรั่งพร้อม 1. การชำระจิตของตนให้ผ่องแผ้ว 1. สามประการนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย 3. การไม่กล่าวร้ายแก่ใครๆ การไม่เบียดเบียนเข็นฆ่าใครๆ การสำรวมระวังด้วยดีในระเบียบวินัย ความเป็นผู้รู้จักประมาณในการบริโภคอาหาร การอยู่ในที่สงัด การประกอบเนืองๆซึ่งความเพียรทางจิต ทั้งหกประการนี้ก็เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ดูก่อนพราดา คนส่วนมากเข้าใจว่า